สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Market Today นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมค่ะ อยู่กับหญิงหญิงวิมลวรรณเศรษฐถาวรแล้วก็ทีมงาน Market Today ทุกๆคนเลยนะคะ ที่จะมาอัปเดตในเรื่องของข่าวสารแวดวงการเงินการลงทุนให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ผ่านทาง Facebook Money and Banking Channel รวมไปถึง YouTube Money and Banking Channel ด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ Podcast Money and Banking Podcast นะคะ สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 บ้านเรานะคะ ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง และขณะเดียวกันตัวเราก็ยังคงต้องระมัดระวังนะคะ ร่วมรับผิดชอบสังคมกันอย่างต่อเนื่องนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการที่จะไปรับเชื้อหรือว่าการที่เราเนี่ยอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ที่คนเยอะๆ เป็นการป้องกันความเสี่ยงได้ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณหมอบอกว่าอยู่ในบ้านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยได้นะคะ อันนี้หญิงเห็นด้วยนะ เพราะว่าบางคนมีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุรวมไปถึงเด็กๆ ถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยกันได้ ไม่เหลือบาไปกว่าแรงนะคะ อันนี้ก็ทำกันได้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นการรักษาคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนวันนี้หญิงจะมาชวนทุกๆคนคิดตามการรวมไปถึงดูในเรื่องของการสำรวจความพร้อมการลงทุนด้วย ตอนนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นว่าสถานการณ์วิกฤตไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันสร้างความผันผวนต่อตลาดหุ้นรวมไปถึงเศรษฐกิจด้วย เราจะซื้อหุ้นได้หรือยัง หรือว่าจะไปซื้อหุ้นตอนที่สถานการณ์คลี่คลาย หรือมันอาจจะเป็นความโชคดีของคนที่ซื้อหุ้นไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่า วันนี้เลยเป็นที่มาของหัวข้อนะคะก่อนเกิดหลังวิกฤตเราจะลงทุนได้หรือยัง คือถ้าเรามาดูกันเนี่ย การลงทุนในตลาดหุ้น เราจะเห็นตัวเลขเฉลี่ยผลตอบแทนมันจะอยู่ที่สักประมาณ 8-10 ปี อันนี้ถือว่าเป็นระยะยาวนะคะ แต่ว่าระยะสั้นมันยังคงมีความผันผวนอยู่ ดังนั้นมันก็อาจจะทำให้เราฉุกคิดได้ว่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะเข้าไปลงทุนได้หรือยัง วันนี้เลยอยากจะชวนทุกคนมาดูกราฟกันก่อนนะคะ เป็นกราฟจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่เขามีการทำออกมาแล้วบอกว่าตลอดระยะเวลา 45 ปี ก็คือตั้งแต่ปี 2518 ถึง 2562 ผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง กราฟก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ แต่ว่าหญิงจะสรุปได้ว่า ปีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนเป็นบวกมี 28 ปี ปีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนเป็นบวกมากกว่า 20% มี 18 ปี ส่วนปีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนมากกว่า 50% มี 6 ปี และขณะเดียวกัน ปีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนติดลบมี 17 ปี ปีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนติดลบมากกว่า 20% มี 6 ปี และปีที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนติดลบมากกว่า 50% มี 1 ปีค่ะ ดังนั้นถ้าเราดูตามสถิติกันมันตีความได้นะว่าเราอาจจะต้องลงทุนหุ้นระยะยาวกันสักนิดหนึ่ง เพราะจะเจอปีที่จากกราฟนะเราจะเห็นว่าผลตอบแทนที่ให้สูงมันมีมากกว่าผลตอบแทนที่ติดลบนะคะ แต่ว่าอย่างที่ย้ำกันไปเราอาจจะต้องลงทุนสัก 10 ปีขึ้นไป ดังนั้นหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามกันได้ละแล้วเราจะเริ่มต้นลงทุนเมื่อไหร่ล่ะก่อนวิกฤตหลังวิกฤตหรือว่าการมีวิกฤต หญิงมองว่าเราอาจจะต้องเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อที่เราจะสร้างผลตอบแทนสร้างโอกาสการลงทุนไปเรื่อยๆถ้าเราอยากจะได้ตัวเลขผลตอบแทนตามกราฟที่เมื่อสักครู่นี้ถือไว้การลงทุนยาวอาจจะตอบโจทย์ได้นะคะทีนี้ถ้าเรามาดูการสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศไทย เจอหลากหลายโรคระบาดที่เกิดขึ้นที่จะมีผลต่อทั้งการลงทุนตลาดหุ้นเศรษฐกิจทั้งทั่วโลกแล้วก็ตลาดหุ้นไทยไล่เรียงมาฝากกันนะคะเป็นทางด้านของที่มาจาก S&P Global Market Intelligence นะคะแล้วก็จิตตะกันด้วยเขารวบรวมกันไว้ว่าตั้งแต่เกิดโรคระบาดปี 2546 มันส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยมากน้อยอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งถ้ามาดูการโรคซาร์ในปี 2546 1 เดือนเนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 0.89% 3 เดือน 26.35% 6 เดือน 48.29% 1 ปี 80.35% อันนี้คือผลตอบแทนตลาดหุ้นไทยหลังเกิดโรคระบาดคือโรคซาร์ในปี 2546 นะคะ มันจะเป็นบวกซะส่วนใหญ่นะมีในปี 2549 ที่เป็นไข้เลือดออกผลตอบแทน 6 เดือนเนี่ยติดลบ 4.22% หรือว่าแม้แต่ตอนเป็นอหิวาตกโรคในปี 2553 ผลตอบแทน 3 เดือนเขาติดลบ 3.26% แล้วก็ผลตอบแทน 1 ปีติดลบ 3.11% นะคะ โรคอีกหลายๆโรคเลยที่มีการระบาดกันในปี 2556 โรคเมอร์สอันนี้ทำให้ผลตอบแทน 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีติดลบกันหมดเลยมาดูโควิดที่เกิดขึ้นกันบ้างโควิด -19 โควิด -19 ที่เกิดขึ้นปี 2562 ผลตอบแทนหุ้นไทยก็ติดลบเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านของผู้บริหารจิตตะเนี่ยเขาก็บอกว่าการระบาดการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เหมือนกับการระบาดครั้งอื่นๆครั้งก่อนๆนะคะตอนนี้การระบาดมันทำให้เกิดอุปสรรคทั้งในเรื่องของธุรกิจทั้งในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจรวมไปถึงเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยแต่ถ้าเราดูการตอนนี้วัคซีนเริ่มมากันแล้วรวมไปถึงเศรษฐกิจโลกเริ่มมีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นสะท้อนได้จากสหรัฐอย่างที่เขาบอกกันนะคะคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐเขาก็เหมือนเปรยๆนะบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐมันเริ่มดีแล้วแหละอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าถอนมาตรการ QE แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องให้ ประธานเฟดเป็นผู้ตัดสินใจ แต่การเปรยแบบนี้มันถือว่าเป็นการส่งสัญญาณได้นะคะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเขาเริ่มปรับตัวดีขึ้น แสดงว่าสถานการณ์วิกฤตไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็มันอาจจะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกปรับตัวดีขึ้น แต่ถ้ามาดูเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยในเรื่องของการระบาดระลอกที่ 3 ยังคงมีอยู่ แล้วก็หลายหน่วยงานปรับลดเศรษฐกิจกันลงไปแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นการเลือกลงทุนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หุ้นที่อ้างอิงจากต่างประเทศ อันนี้ก็ถือว่าเข้าไปลงทุนได้ แต่อาจจะต้องมีการศึกษาตัวหุ้นให้ละเอียดกันสักนิดนึง แล้วก็อย่างที่ย้ำกันไป ถ้าอยากจะได้ผลตอบแทนที่ดีก็อาจจะต้องถือยาวกันสักนิดนึงด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของมุมมองจากเอเชียพลัสคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมเขาก็บอกว่าการลงทุนท่ามกลางสภาวะวิกฤตยอมรับแหละ มันมีความเสี่ยงกว่าสถานการณ์ปกติเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีความผันผวนสูง แต่ถ้าหากมองอีกมุมหนึ่งมันยังมีปัจจัยอื่นๆที่จับต้องได้นะ ถ้าประเมิน valuation ของตลาดหุ้นไทย คุณเทิดศักดิ์บอกว่ามันก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าหุ้นบางตัวก็ยังมี valuation ที่อยู่ในระดับต่ำซึ่งเขาก็มองว่าปัจจัยคือราคาต่ำแต่ว่าปัจจัยพื้นฐานดี อันนี้ก็สามารถเข้าไปลงทุนได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพี่เทิดศักดิ์นะคะเขาก็ฉายภาพตลาดหุ้นไทยที่เกิดจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 มันมีความคล้ายคลึงกับในอดีตในเรื่องของธรรมชาติของราคาหุ้น มันถูกลงไปค่อนข้างมากแล้วจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้ถูกกดดันลงไปด้วย ดังนั้นตอนนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะเข้าไปลงทุนนะคะ ซึ่งเขาฉายภาพให้เราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะว่า หากเข้าไปลงทุนสถิติย้อนหลังเนี่ยผู้ที่เข้ามาลงทุนในช่วงเกิดวิกฤตมักจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าพี่เธอฉายภาพให้ชัดเจนนะคะ บอกว่าถ้าเข้าลงทุนช่วงต้นปี 2541 จนถึง 2550 อัตราผลตอบแทนที่ได้รับประมาณ 130% เข้าไปลงทุนช่วงต้นปี 2552 ถึงปี 2561 ผลตอบแทน 248% หากเข้าไปลงทุนช่วงปลายปี 2554 จนถึงปี 2561 พบว่าผลตอบแทนที่ได้รับอยู่ที่ประมาณสัก 71% อันนี้คือการลงทุนในช่วงเกิดวิกฤตนะคะ ที่จะได้รับผลตอบแทนดี แน่นอนราคาหุ้นถูก แต่ว่าพื้นฐานปัจจัยบริษัทหุ้นที่เราเข้าไปลงทุน เขายังแข็งแกร่งเขายังดีอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเข้าไปลงทุนได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็สะท้อนไปยังมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers นะคะ พี่อาภาพรแสวงพักเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้านักลงทุนจะเข้าไปเลือกหุ้นลงทุนในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้ ปัจจัยพื้นฐานดูด้วยว่ามันเพียงพอหรือยัง ราคาหุ้นถูกต้องถูกที่เราจะเข้าไปซื้อได้หรือยัง ตอนนี้ถ้าจะเน้นเนี่ยก็เน้นหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง จ่ายปันผลสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าอันนี้มันจะเป็นการที่เราเลือกหุ้นเข้าไปลงทุนแล้วก็ถือยาวกันได้ หุ้นที่ดีปันผลแข็งแกร่งรายการของเรา Market Today มีการพูดคุยกับนักวิเคราะห์เป็นประจำนะคะ แล้วก็จะมีการสอบถามตัวหุ้นมาให้กับคุณผู้ชมดูด้วยนะคะ ซึ่งตามหัวข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นปันผลดี หุ้นถือยาว หุ้นถือลืม ทุกๆคนสามารถดูย้อนหลังกันได้นะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำแนะนำด้วย อีกหนึ่งเรื่องที่พี่อาภาพรนะคะ แนะนำกันก็คือต้องดูในส่วนของ Price to book value กันด้วย ถูกหรือแพงมันประเมินจากอะไร ประเมินจาก PE ratio ก็คืออัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรสุทธิกับ Price per book ที่เราจะต้องดูกัน Price per book ของหุ้นหรือว่าของตลาดที่จะต้องนำมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าหุ้นตัวนั้นถูกหรือแพงนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะเอามาพิจารณากันได้ก็คือ earning yield gap พี่อาภาพรบอกว่าถ้ามองย้อนกันไปสัก 14 ปีย้อนหลัง earning yield gap อยู่ที่ประมาณ 4% หมายความว่าถ้านักลงทุนย้ายเงินลงทุนจากพันธบัตรรัฐบาล 1 ปี มาลงทุนในหุ้น จะพบว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 14 ปีของตลาดหุ้นไทย ให้ผลตอบแทนสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาล 1 ปีประมาณ 4% ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะว่าเราจะลงทุนกันได้ยังไง ตอนนี้อาจจะมีคำตอบในใจของแต่ละคนละ ฟังหญิงแบบนี้ก็อาจจะกล้าๆกลัวๆกันอยู่ แต่ว่าที่เราโดยสรุปกันที่เราเล่ากันมาเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ลงทุนได้ แต่ว่าเทคนิคในการเลือกหุ้น มันจะต้องดูหุ้นที่ราคาไม่แพงเกินไป หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี แล้วก็หุ้นที่มีปันผลมีความแข็งแกร่งนะคะ อันนี้เข้าไปลงทุนได้ แต่ว่าขณะเดียวกัน ถ้าอยากจะเป็นมือใหม่และเข้ามาลงทุนในช่วงเกิดวิกฤต เพราะว่าเห็นหุ้นหลายๆตัวมันถูกเหลือเกิน จะต้องเลือกยังไงกันบ้างนะคะ ทางด้านของคุณมายุรีโชวิการจากหยวนต้าก็บอกว่าง่ายๆเลยตอนนี้อาจจะต้องใช้วิธี Top Down Analytics ค่ะ ก็คือในเรื่องของวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจ วิเคราะห์ยังไงกันบ้าง ก็ดูกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เศรษฐกิจจะชะงักไปนานแค่ไหน นโยบายการเงินการคลังของประเทศไทยรวมถึงประเทศอื่นๆ จะไปในทิศทางอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึงการพัฒนาคิดค้นยาแล้วก็วัคซีนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งถ้าเราสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปลงทุนกันได้ รวมไปถึงการคัดเลือกอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ ตรงนี้อาจจะแบ่งออกเป็น2ช่วง ก็คืออุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์หรือว่าที่ได้รับผลกระทบจำกัดจากการเกิดวิกฤต เช่นอะไรกันบ้าง วิกฤตไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคภาคเอกชนเปลี่ยนแปลงไป อาจจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น work from home มากขึ้น e-commerce แพลตฟอร์ม e-commerce เข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น อันนี้เข้าไปลงทุนได้ ส่วนอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตก็มีทั้งทางตรงทางอ้อม เช่นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลัก สายการบิน กลุ่มโรงแรม กลุ่มโรงพยาบาล อันนี้ก็เข้าไปลงทุนได้ แต่ย้ำกันอีกรอบหนึ่ง ถือยาวกันสักนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคล็ดลับที่นำมาฝากกัน แล้วพี่มายุรีก็บอกด้วยนะว่าการคัดเลือกหุ้นที่น่าสนใจ มันจะต้องมีวิธีการของเขา อันนี้ก็แบ่งออกเป็น2ช่วงเช่นเดียวกัน ก็คืออุตสาหกรรมที่ได้รับประโยชน์จากวิกฤตหรือว่าได้รับผลกระทบจากแนวทางในการคัดเลือกหุ้น จะใช้เกณฑ์ปกติ เกณฑ์ปกติก็คือเช่นการเติบโตของกำไร การประเมินรายได้ มูลค่าที่เหมาะสม EPS ของหุ้น หรือว่าแม้แต่อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบหนักจากวิกฤต แนวทางการประเมินเนี่ยมันจะตรงกันข้ามกับอุตสาหกรรมเมื่อกี้นี้ที่หญิงเล่าไปนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาว่าธุรกิจของเขาจะอยู่รอดได้ ต้องดูจากหนี้อัตราส่วนหนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงกระแสเงินสดด้วย และยังต้องประเมินอัตราส่วนทางการเงินของบริษัทของเขาด้วยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ นี่ก็เป็นในเรื่องของความรู้นะคะคำแนะนำที่หยิบมาจากทั้ง3โบรกเกอร์เลยนะคะ ที่นำมาเล่าให้ฟังกันว่าในช่วงระหว่างมีวิกฤตก่อนเกิดวิกฤตหรือว่าหลังวิกฤต นักลงทุนจะเลือกหุ้นจะเข้าไปลงทุนหุ้นอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึงผลตอบแทนย้อนหลังที่เราสามารถนำมาอ้างอิงหรือว่านำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้คาดการณ์ในอนาคตด้วย แต่อย่างที่หญิงย้ำกันไปว่าในเรื่องของผลตอบแทนเราเอามาดูเอามาเปรียบเทียบกันได้ แต่เราต้องพิจารณาจากปัจจัยรอบข้าง ปัจจัยแวดล้อมที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะรายการของเรา Market Today นะคะ ก็ยังคงมีในเรื่องราวของความรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุน รวมไปถึงนักวิเคราะห์นะคะ ที่จะมาแนะนำหุ้นให้กับทุกๆคนได้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งถือสั้นถือกลางถือยาวถือลืม เรามีคำตอบให้กับทุกๆคนหมดเลยนะคะ ดังนั้นต้องไม่พลาดการสำหรับ Market Today ที่จะมาพบกันทุกๆวันเป็นประจำตอนบ่าย 2 แบบนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วหญิงลาไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ